สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวSeries นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าสนใจมากใน Netflix นะครับผม ก็ผมอยากจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นานละนะฮะ หลายวันแล้วแต่ยังไม่ว่างไม่มีจังหวะสักทีนึง เพราะว่าอยากจะพูดเต็มๆนะก็อยากจะเล่าเรื่องเต็มๆว่าแบบ คือไม่ได้ spoil นะ แต่ว่าจะพูดถึงว่าแบบทำไมมันถึงน่าดูทำไมมันถึงมีคุณค่าอะไรเงี้ยว่าทำไมเราถึงควรให้เวลากับซีรีส์เรื่องนี้แล้วทำไมคนถึงพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนะครับ นี่ก็คือเรื่อง HeartStopper นะครับผม ซึ่งเป็น ซีรีส์ที่สร้างโดย Netflix นะครับ แล้วก็อาจจะมาจากหนังสือกราฟิกโนเวลนะฮะ ก็ มาจากคุณอลิสโอสแมนนะครับผม ซึ่งก็เคยเขียนในเวอร์ชั่นแบบนิยายกราฟิกมาก่อน แล้วผมก็ได้อ่านมาแล้วนะครับ แล้วตอนนั้นก็อาจจะแบบรู้สึกว่าก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นหรอก มันก็ได้ระดับนึงอ่ะนะฮะ แต่ว่าพอมาเป็นซีรีส์แล้วผมได้ดูเนี่ย โอ้โห น่ารักมากนะฮะ เป็นซีรีส์ที่แบบว่าอบอุ่น ดูแล้วละมุน ดูแล้วแบบว่าอารมณ์ดี ใครที่แบบว่า จะเครียดกับเรื่องอื่นๆ หรือว่าไปเจอดราม่าเรื่องอื่นๆที่แบบว่าพาดิ่ง โดยเฉพาะยิ่งหนังที่ หรือว่าซีรีส์ที่เป็นคอนเทนต์แนวแบบว่าแนวซีรี่ส์วาย LGBTQ หลายครั้งเราก็จะเจอแบบดิ่งๆใช่ไหม ฉะนั้นเรื่องนี้เขาก็จะเป็นโหมดที่แบบดูสบายๆนะฮะ คือดูแล้วแบบว่าน่ารักน่ารักพอกุ้มกิ่มนะฮะ จะจิ้นจิ้นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่สำคัญคือมันสอดแทรกแนวคิดได้อย่างดีนะครับ โดยที่เรื่องเนี่ยเล่าเรียบง่าย แต่ว่าเรียกได้ว่ากระแทกใจเลยทีเดียว เนี่ยทำให้แบบว่า HeartStopper ได้เลยนะครับ หรือชื่อภาษาไทยของซีรีส์เนี้ยก็ชื่อว่าเธอทำให้ใจฉันหยุดเต้น ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าชื่อหนังสือคือหยุดหัวใจไว้ที่นาย โอ้โห ชื่อแบบว่าน้ำเน่ามากๆ อารมณ์แบบเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออะไรอย่างนี้นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้จะมีทั้งหมด 8 ตอนด้วยกันนะครับ เป็นตอนสั้นๆเท่านั้นนะฮะ ประมาณแบบว่า 20 กว่านาทีถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นไม่ยาวเลยดูแบบรวดเดียวจบได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ 2 ตัวละครนำนะฮะ ชื่อ นิกเนลสันนะครับผม ซึ่งก็รับบทโดยน้องคิดคอนเนอร์ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็คือชาลีสปริงนะครับผม ที่รับบทโดยโจล็อกนะครับผม ก็คือด้านขวามือ ตัวเรื่องเนี่ยจะดำเนินผ่านตัวละครอย่างโจล็อกมากกว่า ให้นึกสภาพก็จะนึกถึงแบบน้องหัวหยิกๆอย่างนี้ก็จะนึกถึงเอลิโอใน Call Me By Your Name ก็จะมีความแบบเป็นนายเอกประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวละครที่จะมีความเป็นพระเอกก็คือตัวของนิกเนลสันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นนักกีฬาหนุ่มรักบี้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัวชาลีสปริงเนี่ยเขาก็จะเป็นหนุ่มที่อาจจะรู้ตัวเองว่าเป็นแบบว่าเป็นเกย์มาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือมีความแบบ come out โดยที่แบบว่ารู้อยู่แล้วแบบคนข้างนอกเขาก็รู้กันว่าคนนี้เป็นอะไรเงี้ย แต่ว่าตัว นิกเนลสันเนี่ยคือเขาจะมีความเป็นแบบดูยังไงก็ชายแท้เป็น straight man อะนะครับแต่ว่าเฮ้ยความเป็น straight man เนี่ยค่อยๆหวั่นไหวช้าๆมันจะเป็นไปได้หรือเปล่ามันจะมีความเป็นแบบเฮ้ย bisexual อยู่ในตัวเองได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราจะหวั่นไหวไปกับเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็สามารถที่จะเล่าประเด็นนี้ได้อย่างน่าสนใจนะครับแต่ว่าตัวเรื่องเนี่ยก่อนที่จะไปที่นิกเนลสันเนี่ยมันก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าเบนโฮปนะครับซึ่งรับบทโดยเซบาสเตียนครอฟนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็นกิ๊กแล้วกันเป็นกิ๊ก ของชาลีสปริงนะครับด้านขวามือของผมก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่าคล้ายๆแบบ ก็เหมือนกับจะมีความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะฮะแบบว่าดูมี something กันกับตัวชาลีสปริงซึ่งก็เป็นตัวเอกของเรื่องเป็นตัวนำเรื่องตัวละครเดินเรื่องนะแต่ว่าคนนี้เขาก็จะมีความแบบเหมือนกับ ถึงแม้ว่าจะมาอยู่กุ๊กกิ๊กกับผู้ชายสองคนนี้แต่ว่าพอข้างนอกเนี่ยเขาจะทำตัวเป็นแบบเป็นชายแท้พยายามแบบว่าแบบทั้งไม่รู้จักไอ้นี่อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความ toxic ไกลๆเหมือนกันแต่นอกจากนี้เนี่ยตัวซีรีส์เองมันก็จะโฟกัสในความสัมพันธ์ของชาลีสปริงที่มีเพื่อนล้อมรอบนะฮะเป็นคล้ายๆแบบแก๊ง loser เหมือนกันนะฮะก็จะ มีเทานะครับซึ่งก็เป็นเด็กหนุ่มตัวสูงนะฮะดูแบบว่า fierce หน่อยเวียงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ดูเป็นตัวละครที่น่ารักดีนะครับอีกคนนึงก็คือเป็นแอลที่เป็นผู้หญิงผิวสีนะก็อีกคนนึงก็จะเป็นทาร่าโจนส์นะครับซึ่งก็จะมีความเป็น LGBTQ ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ อาจจะคือตัวเรื่องนี้มันก็จะเล่าเรื่องแบบว่าคล้ายๆเป็นเรื่องในโรงเรียนนั่นแหละเป็นเรื่องของแบบว่าเฮ้ยการที่ตัวชาลีสปริงเนี่ยได้เข้ามาทำความรู้จักแล้วมานั่งข้างๆนิกเนลสันมันจะก่อกลายเป็นความสัมพันธ์ได้ไหมแล้วตัวชาลีสปริงก็แบบว่าได้มีการแบบเหมือนถูกชักชวนให้ไปอยู่ใน ทีมกีฬารักบี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้จักมาก่อนแต่ว่าตัวเขาเองเขาวิ่งเร็วไงซึ่งก็แบบว่านิกเนลสันก็สนใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่านิกเนลสันเนี่ยเขาสนใจที่คุณชาลีเขาวิ่งเร็วหรือว่าสนใจที่ตัวเขาเองมากกว่า <laughs> หมายถึงว่าสนใจในตัวชาลีอะไรอย่างงี้นะครับก็ต้องไปดูกันเองว่าตัวเรื่องนี้จะเล่าอะไรแบบไหนนะครับผมรู้สึกว่าเล่าได้ดีมากเลยนะก็ยังมีตัว ละครอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างโอลิเวียโคลแมนนะครับก็รับบทเป็นแม่ของนิกเนลสันนะครับซึ่งก็อาจจะแบบว่ามาเข้มๆดุๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอถึงฉากที่จะต้องแบบว่าพูดคุยกับลูกเนี่ยเขาก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาได้ดีมากโดยเฉพาะฉากอย่าง coming out อ่ะที่แบบว่ามันจะต้องพบเจอหลายคนเนาะในแบบหมู่วัยรุ่นที่บางทีการที่จะพูดว่าตัวเอง มีความสัมพันธ์กับเพศเดียวกันกับพ่อแม่อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากแล้วเราก็กลัวว่าเขาจะไม่สบายใจแล้วก็ สิ่งที่ตัวละครแม่พูดออกมาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะแอบพูดถึงตัวเรื่องนิดนึงนะฮะก็คือแม่เขาก็บอกว่าแบบเขาขอโทษด้วยนะที่แบบว่า อาจจะทำให้ ลูกรู้สึกอึดอัดไม่กล้าบอกเร็วกว่านี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบ mindset แบบนี้มากเลยทั้งที่แบบ ตอนแรกแกก็ดูดุดันมากอะไรประมาณนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือว่าฉากน่ารักน่ารักอย่างที่ นิกเนลสันพูดกับชาลีสปริงว่าแบบ นายดูนุ่มน่ากอดจังอะไรเงี้ย <laughs> เราก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่ฟังดูโรแมนติกมากหรือว่าฉากที่มีการ กางร่มกลางสายฝนอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าในซีรีส์วายไทยเนี่ยมันก็คงมีฉากอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมาเป็นวายฝรั่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงฉากบอกรักนะฮะท่ามกลางแบบว่าการแข่งขันอันใหญ่โตของกีฬารักบี้ก็ต้องไปดูกันเองว่ามันจะเล่าเรื่องยังไงนะฮะ แต่ที่แน่ๆผมรู้สึกว่าข้อดีของซีรีส์ชุดนี้เขาก็พยายามจะบอกว่าคนเราทุกคนเนี่ยนะฮะเราเกิดมาทั้งทีเนี่ยเราควรค่าแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะมีความรักที่ดีสักครั้งในชีวิตนะฮะฉะนั้นการเปิดเผยเพศสถานะหรือว่าอะไรต่างๆการ coming out หรืออะไรต่างๆมันก็จะมีการที่เราจะต้องรับผลตามมาซึ่งโอเคมันอาจจะมีการถูกบูลลี่ได้หรือว่าอาจจะมีบางส่วนที่รับเราได้แต่แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องปรับตัวเพราะว่ามันก็จะมีคนที่แบบไม่คุ้นชินทั้งที่เราก็เป็นเหมือนเราแบบคนเดิมอ่ะแต่ทำไมคนอื่นต้องมองเราด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่า มันก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่าทำไมในสังคมต้องไปตัดสินหรือว่ารู้สึกว่าคนเหล่านี้เปลี่ยนไปเพียงเพราะเขาเลือกที่จะเป็น เพศแบบว่าชอบเพศนั้นเพศนี้อะไรเงี้ยซึ่งจริงแล้วมันไม่มีความรักมันไม่มี border เรื่องเพศด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็พยายามจะบอกอยู่สังคมที่ตามๆกันไปเนี่ยเรื่องวิถีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบ toxic เองด้วยซ้ำเช่นแบบ toxic friend อย่างที่ตัวละครของนิกเนลสันเจอแล้วทำให้เขาเองเนี่ยก็มีความแบบเป็นอาจจะ fix mindset แบบว่าตัดสินคนอื่นหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งก็จะมีตัวละครที่เป็นกลุ่มเพื่อนอะแล้วเราก็เห็นเลยว่าแบบพวกนี้แม่ง toxic มากอะไรเงี้ยนะครับในขณะที่พอนิกเขามาเจอคนอย่างตัว นายเอกอย่างชาลีสปริงเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า นายคนนี้มันไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแบบพอยิ่งรู้จักเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่า เรารู้สึกดีกว่าเยอะเลยแบบสบายใจรู้สึกเป็นตัวเราเองมากกว่าเยอะเลยอะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้น ตัวเรื่องเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของการแอบรักมันจะมีความสมหวังมันจะมีการผิดหวังแล้วเราชอบแบบความเรียวๆของวัยรุ่นคือบางทีเราจะชอบพิมพ์แชทอย่างเงี้ยพิมพ์ไปพิมพ์มาแต่มันจะไม่ได้พิมพ์แล้วกดเลยไงมันจะไม่ได้แบบตามสคริปต์ว่าแบบพิมพ์เสร็จกดปั๊บแต่ส่งปุ๊บอะไรเงี้ยแต่มันจะพิมพ์แล้วแบบ จะบอกเงี้ยแต่อยู่ดีก็ลบออกจะบอกเงี้ยแต่ว่าก็ลบออกอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของการที่เราแคร์กันนะฮะคือแบบ การที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันและเราต้องพูดคุยเพื่อที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของอีกฝ่ายซึ่งนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยฮะความรักที่ดีเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องเห็นคุณค่าในกันและกันนะฮะเราจะต้องภูมิใจในการมีอยู่ของอีกฝ่ายที่พอมาเป็นบทพูดมันก็จะมีคำพูดประมาณว่าแบบ เธอรักฉันจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วจะมีคำพูดประมาณว่าแบบแค่นี้ยังไม่ชัดอีกเหรอหรืออะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่ฟังดูแล้วมันแบบ ดูโรแมนติกนะก็ดูน่ารักมากอะไรเงี้ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันพอมันมีความรักมันก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราลืมเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจว่าแบบเราจะทำยังไงให้เราคงความเป็นมิตรภาพได้ อย่างตลอดรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตัวพี่สาวของตัวชาลีเองก็น่ารักครับก็ดูมีความแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆหรือแม้แต่พ่อชาลีก็ตามอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความ coming of age ของตัวเรื่องที่เราจะได้เห็นความสัมพันธ์และก็การพัฒนาการเติบโตของตัวละครนะครับแล้วก็มันก็สามารถที่จะเล่าเรื่องออกมากลายเป็นความรักที่ดูบริสุทธิ์ด้วยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีความแบบว่าไม่ได้เรียบง่ายนะฮะมันก็ต้องมีขรุขระอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไม่ใช่คอนฟ lict ที่แบบโอ้โห หนักหน่วงชิบหายวายวอดแบบว่าดูน้ำตาหูน้ำหูน้ำตาไหลเลยขนาดนั้นแต่ว่านี่ก็เป็นซีรีส์ที่แบบดูแล้วมันจะเป็น feel แบบอมยิ้มมากกว่าจะเป็น feel ที่แบบเราอยากจะมีความรักดีๆอย่างนี้บ้างจังไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามนะฮะหลายคนเป็น straight ดูเรื่องนี้ก็อินก็มีนะครับที่เมืองนอกก็รีวิวกันแล้วก็บอกว่าแบบบางคนถึงขั้นแบบว่ากล้า come out เลยเพราะว่าดูเรื่องนี้จบอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะที่เป็นซีรีส์ที่ฮิตมากนะครับใน Netflix นะก็คิดว่าน่าจะสร้างซีซั่นต่อไปนะฮะ ก็มีอย่างที่บอกอ่ะมี8ตอนเองฉะนั้นมันไม่ยาวนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่า มันดูแบบตัวนักแสดงเองก็มีเคมีที่ดีมากแล้วก็ดูจริงใจดีอะไรเงี้ยนะฮะเรารู้สึกว่ามันได้เล่าเรื่องในความเป็นวัยรุ่นแล้วก็มันก็ได้พูดถึงแบบว่าชีวิตของความเป็นแบบ high school ความเป็นแบบว่าการเติบโตอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่ามันก็ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรตลอดแบบเรียบง่ายตลอดรอดฝั่งแล้วก็มันจะมี feeling แบบบางทีการที่เราแบบหลงรักใครสักคนหนึ่งอ่ะเราก็รู้สึกแบบ บางทีเราก็กลัวว่าเราจะเป็นตัวถ่วงของเขาอะไรเงี้ยอย่างชาลีเองเนี่ยเขาก็จะกลัวว่าแบบถ้าเขาแบบไปยุ่งกับนิกเนลสันเนี่ยเดี๋ยวนิกเนลสันจะถูกมองไม่ดีไปด้วยหรือเปล่าจากที่แบบว่าดูเป็นชายแท้ดูเป็นนักกีฬามาดแมนแต่อยู่ดีๆกลายมาเป็นแบบว่าต้องมาชอบแบบเพศเดียวกันแล้วกลายเป็นว่าเขาจะเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าก็จะเป็นแบบทุกคนจะเกลียดนิกไปด้วยหรือเปล่าไม่ใช่แค่เกลียดเขาคนเดียวอะไรเงี้ยคือมันจะมีการแบบคิดไปเองอะนะฮะแล้วมันก็จะเป็น feeling แบบว่าเหมือนกับเราไม่ดีพอที่จะได้รับความรักที่ดีอะไรเงี้ยซึ่งพอเราได้เห็นเรื่องนี้เราจะรู้เลยว่าแบบจริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่แบบเรา การที่คิดไปเองมันก็น่ากลัวด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกัน การที่ คนอีกคนนึงรู้สึกว่าพยายามจะบอกเราทุกวิถีทางว่าเราไม่ใช่ตัวถ่วงเขานะเราเติมเต็มเขามากๆอะไรเงี้ยเราเติมเต็มกันและกันมากๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าสุดท้ายการที่เรารักใครสักคนเนี่ยการความรักเนี่ยมันไม่สามารถถูกshining ออกได้ด้วยตัวเองหรอกนะฮะมันต้องถูกส่งผ่านการกระทำทั้งนั้นแหละฉะนั้น action louder than words แน่นอนนะครับซึ่งเราก็จะเห็นผ่านคู่นี้แล้วก็เราจะเห็นว่าความรักที่ดีมันเป็นยังไงแล้วเราจะดูแล้วรู้สึกอิจฉาด้วยซ้ำรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีถ้าเกิดว่าเรามีความรักดีๆอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรมันอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงผู้หญิงหรือว่าผู้ชายผู้ชายอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้หมดเลยความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ว่า no matter what แบบคุณคือใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ พูดถึง ความเป็น HeartStopper นะครับที่แบบว่า ใครสักคนที่ทำให้ใจเราหยุดเต้นเนี่ยจะเจอไหมในชีวิตนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกใจพองโตอะไรอย่างงี้นะฮะเผื่อใครดูจบก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับก็ลองไปดูกันว่าคุณจะรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่านะฮะเอาจริงเนี่ยก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการแบบว่า educate เราด้วยซ้ำว่าแบบว่าเราได้เข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆแล้วความรักเนี่ยมันไม่จำกัดรูปแบบเลยมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะครับโอเคครับผมนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆของผมกับ HeartStopper นะครับก็เป็นซีรีส์ที่น่ารักมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยของปีนี้นะครับก็ ไม่ยาวนะครับยาวแค่8ตอนอย่างที่บอกก็ลองไปดูกันฮะเผื่อใครที่สนใจครับผมโอเคใครที่ชอบรีวิวของผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องNapatSL YouTube หรือว่า BIG NAPAT ใน TikTok นะครับเรายังมีคอนเทนต์มากมายที่จะพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีครับ